ถ้าพูดถึงจังหวัดในฝันที่ทุกคนอยากมาเที่ยว แน่นอนครับทุกคนก็อาจจะคิดถึงเชียงใหม่เป็นระดับต้นๆนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วครับ ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับ สิ่งสำคัญคือวันนี้ผมจะมาเที่ยวพาทุกคนมาเที่ยวที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็คือบ้านข้างวัดนะครับ พร้อมแล้วมาดูกันครับว่าบ้านข้างวัดมีอะไรน่าสนใจนะครับ นักท่องเที่ยวถึงได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไปกันเลยครับ
บ้านข้างวัดนะครับ โอ้โห ป้ายคลาสสิกจัง ชิลอะวันนี้ชิล นี่ก็มีอะไรหลากหลายดีนะครับ ข้างใน มีเสื้อกระเป๋าของฝากของที่ระลึกนะครับ นี่ดูนักท่องเที่ยวข้างหลังผม บาน ข้างๆก็มีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถค่อนข้างจะสบายเลยล่ะ นี่เสื้อผ้า handmade โอ้รองเท้าเก๋อะอืมรองเท้านี้ญี่ปุ่นน่าจะชอบเนาะนี่ handmade นะครับ นี่เป็นของ handmade หมดเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอ้เข้ามาปุ๊บเย็นเลย อ๋อทุกคนมีไก่ด้วยครับ เข้ามาข้างในนี้เย็นนะครับบรรยากาศดี ห้องครัว อันนี้คือร้านอาหารนะครับ ห้องครัว ดีโอเชียงใหม่นะครับ ร้านกาแฟ ข้างในมีอะไรบ้าง ขึ้นไปดูแต่ว่าไม่ได้สั่งแล้ว เพราะว่าทานกาแฟมาแล้วนะ สองแก้วแล้ววันนี้ เดอะโอเชียงใหม่คาเฟ่นะครับ ผมพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะ ไหนๆมา ไหนๆแล้ว นี่ขึ้นมาข้างบนครับ ก็จะมีโต๊ะนั่งสองสามโต๊ะนะ บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนของร้านกาแฟนะครับ เดอะโอเชียงใหม่นะครับ ก็ใครมาที่เชียงใหม่ก็บ้านข้างวัดกันแนะนำที่นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อากาศดีนะ เย็นๆ ก็มีลมโชยๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ ร้านขายของฝากนะครับ ก็จะมีแก้วเซรามิกเนาะ แล้วก็มีเทียนมีอะไรอีก นี่เข้ามาปุ๊บหอมเลย มีเทียนนะครับ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยเนาะ ของฝากของที่ระลึกนะครับ ก็มีอะไรหลากหลายดีนะครับ เดินได้เพลินๆชิวๆ แมว ข้างหลังก็จะเป็นร้านการ้านกาแฟ อ๋อ นี่เป็นข้าวซอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะมีข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่
อ๋อ เออ น่าทานอ่ะทุกคน ข้าวซอยแล้วก็จะเป็นเซตแบบนี้นะ นี่สงสัยจะต้องโดนแล้วครับทุกคน มีข้าวซอยไก่นะ ทำแบบนี้เลยนะ
ยังก็
ดู
นั่นโน่นนั่นโน่นคุณอยู่ร้านนะวะ
ข้าวข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อนะ มัสมั่นไก่ โอ้โห แบบว่าใช้เตาฟืนเลยนะ แน่นอนนะครับ เนี่ย นี่ดูฟืน นี่ครับข้าวซอยแบบนี้เลย มีข้าวซอยไก่มีข้าวซอยอะไรบ้างครับ
มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ
สองอย่างเนาะ อ๋อ มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อนะครับแล้วก็ ในกระทะนี่เป็นแกงมัสมั่นไก่ แล้วเราก็มาหยิบอันนี้เอาเนาะสั่งแล้วอะ ดูลูกค้านั่งเต็มเลยสองฝั่ง ทุกคนข้าวซอยเรามาแล้วนะครับข้าวซอยเนื้อ แล้วก็นี้จะเป็นข้าวซอยไก่ นี่น่ากินแบบนี้เลย นี่นะครับมีผักเครื่องเคียงมาให้ มีก็มีถั่วนะครับเครื่องเคียงนะครับถั่วพริกแล้วก็มะนาวเนาะ นี่ผักชีแล้วก็หอมแขก แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะผักกาดดองเนาะ นี่ อันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อเนาะน่าทานมาก ร้อยแปดสิบนะครับ โอเคขออนุญาตทานก่อน มีอะไรหลากหลายมากนะครับผมบอกเลย เกาหลีจีนญี่ปุ่น ฝรั่ง นี่งานศิลปะนะครับน้องๆเด็กๆก็นั่งระบายสี สั้นไอศครีมนะครับนี่ไอศครีม อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่น นี่ข้าวญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เราดูเหมือนกับว่ามันเล็กๆนะแต่จริงๆแล้วมีหลายซอยนะครับเราก็เดินชิลได้นะครับมีร้านอาหารด้วยมีที่น่าสนใจก็ข้าวซอยนะครับข้าวซอยนี่น่าทานมากบ้านข้างวัดก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็วันหยุดนะวันเสาร์ก็นักท่องเที่ยวให้เยอะนิดนึงมีของกินค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ของฝากของที่ระลึกแล้วก็ของ handmade ก็ราคาดีนะครับก็ใครมาเชียงใหม่ก็แนะนำนะครับสำหรับบ้านข้างวัดนะครับมีที่จอดรถด้านข้างนะครับจอดรถได้สบายเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort